หนึ่ง สอง สาม กดแล้วไหม
อุทยานแห่งชาติภูลังกาค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นถ้ำนาคีกันนะคะ ไปค่ะ
ถ้ำนาคี อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม เที่ยวครบจบที่เดียวในคลิปนี้นะคะ มีจุดไฮไลท์ด้วย เราไปครบทั้ง 9 เศียรนะคะ มีเศียรที่เพิ่งพบใหม่เป็น 10 เศียรค่ะ ท้ายคลิปมีบอกเส้นทางการเดินทางไปถ้ำนาคีด้วยนะคะ
ที่ ถ้ำอะไรน้องหญิง
ถ้ำนาคีค่ะ
ถ้ำนาคีนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปค่ะ เดียวกันนะคะ แต่ว่าคนละด้านเนาะ
ครับผม
ด้านนู้นเป็นบึงกาฬ ด้านนี้เป็นนครพนม เดี๋ยวเราไปขอพรก่อนขึ้น ถ้ำนาคีค่ะ ขอเปิดวอของเราที่ถ้ำนาคีนะคะ โดยมาขอพรจาก เจ้าแม่นาคีก่อนนะคะ ก่อนขึ้นถ้ำค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
ทำอะไรคะ ไม้ทำอะไรคะ
ไม้ค้ำค่ะพี่ลุงเลือกให้เสร็จเรียบร้อย
ไม้ค้ำเหรอคะ
ไปค่ะ
ว้ายไม่เดินขึ้นเหรอคะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะ
การเดินขึ้นถ้ำนาคีจะต้องมีจิตอาสาของทางอุทยานนะคะ เป็นคนนำทางค่ะ
ไปค่ะ ขึ้นถ้ำนาคีกั
จิตอาสาของเราชื่อพี่ลุงค่ะ
น
ด้านนี้นะครับ น้ำตกตาดโพนะครับ มันจะไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่10นะครับ
อ๋อ อันนี้น้ำตกตาดโพ
อ๋อ1 ถึง
จาก1ถึง10นี่ก็ประมาณ 1,300 เมตรนะครับ
1,300 เมตร
และมันจะเป็นทางธรรมชาติขึ้นมาด้านนี้นะครับ มันจะผ่านหน้าน้ำตกไปนะครับ ผ่านหน้าน้ำตกไปไปถึงจุดชมวิว แล้วก็ลงมาถึงจุดที่10 เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันเป็น
อันนี้เป็นเส้นทางเดิน
เส้นทางก็จากจุดที่10นี่มันจะมีแยกอยู่นะครับ แล้วก็ลงมาอีกทางหนึ่งนะครับ
ขึ้นลงทางเดียวกันไหมคะ
เพราะว่ามันจุดที่10นี่มันจะขึ้นทางนะครับ มันลงอีกทางนะครับ
อ๋อ ขึ้นอีกทางหนึ่งลงอีกทาง
แต่เดี๋ยวนี้จากจุดที่1นี้ไปถึงจุดที่10นี่ก็เป็นทางเส้นเดียวกัน จากนี้จากจุดที่1นี้ไปถึงนี้ก็ ลาดยางหมดแล้วนะครับ
อื
เดินสบาย
มสะดวกแล้วใช่ไหมคะเออดี
1,300 เมตรครับผม แต่ก่อนนี่มันจะลำบากนะครับเดี๋ยวนี้ก็สบายเลยนะครับ
อ่า
แต่ก่อน
1ถึง 10ลาดยางหมดแล้วนะคะ
ครับผมเป็นทางธรรมชาติไปนะครับ จาก10นะครับ จาก10ไปแล้ว จาก
สาธุสาธุสาธุค่ะ
จุด 10นี่ไปถึงถ้ำมันจะ500 เมตร ไปถึงผามันจะ700 เมตรนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าเลยจากจุดที่10ไป
ครับ
ตรงนี้เป็นป้ายบอกสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ เดินสะดวกนะคะ ลาดยางไปตลอดทางค่ะ
เย็นนะ ตู้เย็นเคลื่อนที่นะ
เราเดินไป พร้อมกับไกด์คุณลุงนะคะ
เส้นทางนี้เขาบอกว่าจะล่มตลอดค่ะแต่ว่าก็จะมีเหงื่อออกนั่นแหละ
ครับผมอันนี้ก็คือมาหน้าแล้งนะครับถ้ามาหน้าฝนมันก็จะมีน้ำผ่านตลอด
เพราะว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ ต้นไม้หนา
ครับผม เพราะว่าเรา จากนี่ไปนี่
ร้อนไหมเอาพัด
เป้ของไกด์พี่ลุงจะมีน้ำเปล่าน้ำโค้ก
นี่ไงหลังมีครับ เตรียมให้พร้อม
พัดไว้คอยบริการ
เออน้องใช่ไหม
นักท่องเที่ยวนะคะ
พัดลมมีให้
มีอะไรมั่งอะมีอะไรมั่งในกระเป๋า
พัดลมมือถือ
เพราะว่ามีน้ำเปล่าแล้วก็มีโค้กของหัวนะครับ
สองหัวหัวตะภาพหรือหัวเต่า
ครับ ครับผมมาได้หรือเต่านะครับ
ตะภาพกับเต่า วันแล้วน้ำมาจากไหนคะ
ครับ มาจากข้างบนนะครับ
ก็ตรงไปน้ำไม่มี
ตกผาสวรรค์แต่น้ำไม่มี
เราใส่สติกเกอร์น้ำตกลงไปนะคะสวยเลย
ที่สามไหมคะเนี่ยหรือ
น้ำตกผาสวรรค์
น้ำตกชั้นที่สองนะครับ
ต้องมาหน้าฝนนะคะ
น้ำตกชั้นที่สอง
เม็ดมะขามมันก็แข็งนะครับ
เราก็เดินชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่บอกว่าต้องมาจอด
เดินง่ายค่ะ
เหนื่อยนะคะ
ไม่เหนื่อยหรอกครับ
ไผ่ก็คือหญ้าที่ใหญ่ที่สุด เป็นหญ้าค่ะไผ่อ่ะ
นาคีแล้วครับ
จะมีป้ายบอกตลอดทางนะคะว่าเราถึงไหนแล้ว
กี่ร้อยเมตรคะ500 เมตรด้านหลัง500 เมตรบอกเนาะ ใช่ไหม
500 เมตร
500 เมตรถึง
ทางเดินเข้าไปในถ้ำ
ทางขึ้นทางเข้าถ้ำนาคีนะคะ
นะครับไปถ่ายด้านหน้า
ยางแดง200 ปี5 คนโอบ
ไปถ่ายด้านหน้าเลยนะครับมันจะสวย ต้นยางต้นนี้ก็
นี่ ค่ะ
เราจะเข้าเป็นประตูเมืองของพญานาคนะครับ ขนาด5 คนโอบ ครับ
ต้นยางแดงนะคะว่ามี <laughs> ตัวเลขอะไรบ้างท่านอาจจะให้โชคเรานะคะ เกร็ดให้เห็น
ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าซันแคร็กเกิดจากการแตกของผิวหน้าของหินเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงไปมาของอุณหภูมิที่แตกต่างในเวลากลางวันและกลางคืนอย่างรวดเร็ว ทำให้หินเกิดการขยายตัวและหดตัวสลับกันไปมาจนเริ่มแตกเป็นรูปหลายเหลี่ยม มองแล้วคล้ายเกล็ดพญานาค
จะเหมือนงวงช้าง
ข้างบนหัว ข้างบนนั้นโหนกช้าง
น้ำ
มาค่ะมาค่ะ ขึ้นมาค่ะ มาค่ะ
น้ำตกผางอยไม่มีน้ำค่ะ สติกเกอร์น้ำตกก็มาค่ะ <laughs>
ไป
ทางขึ้นจุด
เสียนที่เก้า
เสียนที่ 9เนาะ
ครับผมตรงนี้ก็คือเส้นทางจาก100
แต่ก่อนที่ว่าอะไร
เมตรนี่ไปถึงเสียนที่เก้ามันจะเหนื่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก่อนที่โรยเชือกอะไรอะคะ
แต่มีที่พัก แต่ก่อนเส้นทางเส้นนี้ก็ไม่มีเส้นทางเส้นนั้นก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ก็เลย
อืม
ผูกเชือกข้างบนโหนตัวลงมานะครับถึงเจอเสียนที่เก้านะครับ
ค่ะ ค่ะรับเป็นเลขมงคลด้วยใช่ไหมคะ
ครับเลขมงคลเลขเก้าเลขมงคล
<laughs> ค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดนั่งพักนะคะเพราะว่าขึ้นบันไดมา ก็เลยจะอุดหนุนน้ำของ น้องไกด์ลุงนิดนึงนะคะ
พอพ้นบันไดนี้ปุ๊บเจอกับเศียรที่9เลยค่ะ เป็นเลขมงคลนะคะ ให้เจอก่อนเลย
ก็
ตรงนี้เป็นเศียรท่าน เศียรที่ 9 นะคะ
พอครูพยักหน้าเนี่ยลูกกด stop นะบอก
จุดนี้เป็นจุดที่9ขอพรตรงนี้นะคะ อันนี้ไกด์บอกว่าถ้าตั้งถ่ายรูปจะสวยนะคะ
สวยจัง
เราขึ้นไปบริเวณนี้จะเป็น
แต่เมล็ดเยอะ
เยอะ
เศียรที่หนึ่งค่ะ
เม็ดเยอะ ไม่ใช่เขาได้ยา
ที่บริเวณนี้คือเศียรที่หนึ่งนะคะ
เพราะว่ามัน คู่กันนะครับ แต่มันไม่เล็ก เพราะว่าบอกว่าตรงนี้คือ
ตรงนี้เหรอคะบริเวณนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม เสียงที่7นะครับ ตรงนี้
อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะเศียรที่7 ค่ะ
ครับผม ขึ้นไปเลยนะครับ
เป็นช่องมาเลย
ช่องลม
เป็นช่องเป็นช่องไปค่ะ
ห้องนี้เป็นอย่างไรบ้าง
เฮ้ยใจสั่น
บริเวณนี้จะมีป้ายห้ามทิ้งขยะค่ะ เพราะว่าผีจะหลอก
ทิ้งขยะทำสกปรกขอให้ผีตามหลอกหลอน
ไม่เชื่อก็ลองดู
ไม่เชื่อก็ลองดู เขตเมืองพญานาคโปรดสำรวมครับ
ปวดสำรอง
ครับเป็น
เดี๋ยว
เถา รากไม้
เขาวันเหมือนงู
เหมือน
เหมือนงู
เขาวัน
งู ดูสิครับเหมือนไหมครับ
และผมจะให้ดูนะครับ
เห็นไหมคะตรงนั้นจะเป็นเหมือน
วิดีโอ
รากไม้เนาะขดเป็นเหมือนงูเลย
ไม่กดวิดีโอครับรุ่นพ่อ
ถ้ำนาคีเดี๋ยวเราเดินเข้าไป ทางด้านใน ไปค่ะ
ดูนะครับ
ไปถ้ำนาคีค่ะ บริเวณนี้จะเป็นเศียรที่สองค่ะเห็นไหมคะ เห็นตาเห็นจมูก นี่บริเวณเศียรที่ห้าค่ะ
ครับตรงนี้คือข้างหน้านะครับด้านหน้า
ด้านนี้คือด้านหน้าค่ะ
อ้าวแล้วไปยืนภาพรวมอยู่ตรงเหมือนพญานาคไหม
ด้านบนของผนังมองแล้วเหมือนพญานาคนะคะแต่แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนค่ะ
อยู่ข้างบนหัวขึ้นมอง แต่ดูไปดูมาก็เหมือนพระ ยืนอยู่ข้างบน
ขนลุกอีกแล้วค่ะ ขนลุกอีกแล้วค่ะ
พี่ลุงคะ พี่น้อยผีเสื้อเกาะที่มือหนู
ครับ มีชื่อ
ตั้งกล้องแบบ เศียรที่เท่าไหร่นะคะพี่ออส เศียรที่หก
เสียงที่หกนะครับมันมีดวงตาอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมดำๆ
พื้นท้องเศียรที่สามนะคะ ดูค่ะ แล้วก็มาทางนี้
แล้วขึ้นมาด้านนี้ก็คือ มีเป๋าตังก็เปิดเป๋าตังรับทรัพย์รับโชคนะครับตรงนี้
ตรงนี้เป็นเศียรที่หกค่ะ
ด้านนี้
ไปตรงนู้นมีกระเป๋าตังค์เปิดรับโชครับทรัพย์กันค่ะ
ไกด์บอกให้เราตั้งนะโม3จบบอกชื่อสกุลที่อยู่ พร้อมกับเปิดกระเป๋าตังค์ขอโชคลาภเงินทองกวาดจากผนังถ้ำเข้ากระเป๋าเรา3ครั้งค่ะ
เข้ามา
สาธุ รวยๆค่ะ
นะคะ เต็มกระเป๋าแล้วค่ะ
ออกมาก็เจอเศียรที่3ค่ะ
เศียรที่3นะคะ
ค่ะ
บริเวณนี้เป็นเศียรที่ 3 นะคะ
ที่เรามองเห็นจากข้างล่างเมื่อกี้เนาะ ที่เรามองที่มองโขง
ใช่
จากด้านล่างนะคะ ที่เสียงโขง
อันนี้คือมันเป็นวิวนะเพราะว่ามันจะสวยนะครับ หินตรงนี้แล้วก็ข้างล่าง
มันจะเป็นในนี่เลยค่ะเป็นเหมือน
เขาว่าตรงนี้ก็คือเศียรที่สาม
อย่างเงี้ยค่ะ เป็นปากทาง สวยงามค่ะ
จุดนี้เพิ่งค้นพบไม่นานนี้เองนะคะ เป็นเศียรที่10ค่ะ
อันนี้จะเป็นรูปเหมือนปากปลาฉลามนะคะ หรือปากปลาวาฬมีฟันด้วยเห็นไหมคะ ท่านเห็นไหมคะ เนี่ย
จุดนี้เป็นหินปลาวาฬคู่ค่ะ
เอ้ย เหมือนฟันจริงด้วยอ่ะ อ๋อ ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆเลยค่ะ ผานาคีอีก 50 เมตร
จุดชมวิวผานาคีค่ะ
บริเวณนี้เป็นอะไรนะพี่ยอด
ต้องกางเต็นท์
ผานาคี
เปล่า ผานาคีตรงที่เห็นไกลๆสีขาวๆแดงๆ
ยังไม่เห็นค่ะ เพราะว่านี่ถ่ายกล้องหน้า ตรงนี้จะเป็นผานาคีนะคะ ที่เราขึ้นมาสูงสุดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิวด้านหลังนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
หนึ่ง
ด้านหลังเป็นอะไรคะพี่ยอดขาว
แนวนอน
ฝ่ามือพระพุทธเจ้า
ๆฝ่ามือพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็
แม่น้ำโขง
ตรงนู้นตรงแม่น้ำโขงนี่คืออะไรคะ สีขาวๆยาวๆนั่นเนาะ
ลาว
นู่นแล้วฝั่งนู้นเป็น
ขึ้นด้านนี้ครับ
ประเทศลาว
ค่ะที่มีภูเขาเยอะๆเป็นประเทศลาวค่ะ
ผานาคีเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและจุดชมวิวทะเลหมอกค่ะ
สวยจังเลย วิวสวยมากเลย
เห็นไหมที่
ลมเย็น
ตีตา
เป็นเศียรที่8ค่ะ
แล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้
บริเวณนี้เราเห็นเป็นเหมือนเป็นภาพอะไรสักอย่างเลยค่ะ แต่มันคงเป็นลายของหินที่ตกตะกอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้ก็
บริเวณนี้จะเรียกว่าเมืองบางบทนะคะ
เมืองบางบทหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเมืองลับแลค่ะ
เมืองบางบท ณ ถ้ำนาคีค่ะ
เศียรสุดท้ายเศียรนาคาที่4นะคะ เป็นเศียรสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเดินลงไปแล้วนะคะ มีความเป็นเกล็ดค่ะ เหมือนมาก
นี่ค่ะ
จุดนี้เป็นจุดหินเลข8
สวย
Action ค่ะ
นะคะ
หนึ่งสองอ้าวระวังนะครับ
หรือหิน infinity ค่ะ
ถ้าตัวเล็กๆอันนี้ก็เอา เท้าขึ้นข้างบนก็ได้นะครับอ้าวลองดู
แล้วขึ้นได้
อ้าวขึ้น
กดตัวอยู่นั่นแหละใช่
อ้าวแล้วก็ยื่นหน้าออกมานะครับยื่นหน้าออกมามันจะสวยนะครับ
มันจะลื่น
อ้าวหันไปด้านโน้นดีๆนะครับ
ได้ไหม
อ้าว
เออ
ยื่นหน้าออกมานะครับ มันจะสว่างนะครับหน้ามันมืดนะครับอ้าวยื่นหน้ามา นี่ไงครับ1 2
บริเวณหินปีกผีเสื้อค่ะ ถ้ำนาคีนะคะ
อันนี้
สร้างร้อยบ่ออีกแล้ว มีทางลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกจาก ถ้ำนาคีแล้วค่ะ ทางลงแล้วค่ะ ทางลงพื้นดินแล้ว เย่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  ขึ้นลงประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ ถ้ำนาคี
เราก็มากราบลาเจ้าแม่นาคีอีกรอบนึงนะคะ
วันนี้เราก็ขอจบวอลของเรา จากการเดินทางไปถ้ำนาคีนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืมกด ไล
ไลค์
ค์ กด
แชร์
Subscribe เพื่อติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนช่อง Sister Journey นะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยแมลงเข้าตาค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ทริปนี้เราเดินทางจากนครพนมนะคะ มาถึงอำเภอบ้านแพงค่ะ และเลี้ยวเข้าตามป้ายเลยนะคะ ลงทะเบียนก่อน ตรงจุดลงทะเบียนเราก็จะได้ไกด์ค่ะ
พ่อชื่ออะไรนะคะคุณไกด์
ก็คือไกด์พี่รุ่งค่ะ
พ่อโฮงเหรอคะ
530ค่ะลงมาก็มอบสินน้ำใจให้สารเราด้วย
ได้
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีเรทขั้นต่ำ300
ครับ
บาทค่าตัวไกด์นอกเหนือจากนั้นก็เป็นสินน้ำใจ แล้วแต่จะเพิ่มทิปให้อีกทีหนึงอยู่กับการประทับใจนะคะ
อ๋ออันนี้คือค่าบริการของไกด์เนาะเรียน
ค่ะลงมา ใช่
แล้วก็ไปเสียค่าธรรมเนียมค่าเข้าอุทยานนะคะ
เพื่อไปขึ้น ถ้ำนาคีนะคะเปิด 8 โมง ปิด 15.00 น.ค่ะ เออไหนแนะนำสิคะ
ใครสนใจไกด์ของเรานะคะพี่ลุงนะคะเบอร์
อันนี้จริงก็จะเจอเสียงที่9 ก่อนนะครับ
ค่ะ
โทรศัพท์
ก็เจอเสียงสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
แต่มันจะไม่เรียบเรียงนะครับ
0935410396 ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
เพราะว่าเข้าฝันนี่ก็เสียงที่หนึ่งนี่มันจะเจอ
ค่ะ
เสียง9และ
60ขึ้นไปเสียไหมคะ
ไม่ได้เสีย
ไม่ได้เสียเนาะ
60 บาทค่ะ จะมีค่าที่จอดรถ
60 บาท ค่ะ
30 บาทนะคะ
ค่ะค่าที่จอดรถ30 บาทแล้วก็ค่าของพี่ค่าขึ้น 30 บาทเนาะที่ยังไม่ถึง60ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ 30 บาท ค่ะ เนี่ย
ได้ขอบคุณค่ะ
จอข้างในนะครับ
นี่นะคะ
หน่อยแชร์กัน
สับไหม
มีครับมี
หน่อยประมาณ3 ปี
ลุงบอกเลยลุงบอกเลย
นี่ ถ่ายอะไรนะครับเห็นไหม
เดี๋ยวนะไม่เห็นไม่เห็นชื่ออะไรลุงบอกลุงบอก
ชื่อเล่นชื่อหุ่งนะครับชื่อจริงก็อนุสรณ์นะครับ
ชื่อหุ่ง
แล้วก็เบอร์โทรก็093นะครับ541
อะไรนะคะ
0396นะครับ
น่ารักมากนะคะลุงถ่ายรูปให้ด้วย
ครับผม ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณไกด์นะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันโชคดีค่ะ
ครับ ครับ เดินทางปลอดภัยนะคร
ค่ะ ขอับคุณค่ะ
บ ครับ